กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ก็สวัสดี อุบาสกอุบาสิกา ทุกๆท่าน ลูกศิษย์ทุกๆคนทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้านด้วย เช้าวันนี้หลวงแม่มา ถ่ายทอดสด เพื่อที่จะได้แจ้งข่าวในเรื่องของการ ทำงานตามรหัสงานของพระพุทธองค์ให้ทุกคนได้ฟัง ได้รู้ว่า สภาวธรรมเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้หลวงแม่ก็เจอ มรสุมหลายอย่าง เจอบททดสอบสิ่งกระทบหลายอย่าง ก็รู้สึกว่ามันหนักมากๆเลย คือทุกครั้งเนี่ยหลวงแม่ยังรู้สึกว่า ถึงแม้จะเจอกับปัญหามากขนาดไหนเนี่ย เราก็ยังมีพลังอยู่ในจิตของเรายังมีพลังอยู่ แต่ครั้งนี้นี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่รู้สึกว่าพลังลบเนี่ยนะ คลุมไปหมดเลยแล้วก็ พลังจิตแทบจะไม่มี เหมือนกับ คลื่นพลังงานที่ไม่ดีมันคลุมทั้งจิตทั้งกายมันเหมือนทำให้เราเหมือนพลังของเรามัน drop ลงไปเลยอย่างเงี้ย หลวงแม่ก็ กระหายรู้สึกกระหายพลังงาน ปรารถนาที่จะ นั่งเฉยๆแล้วก็ชาร์จพลัง ปรารถนามากที่จะ ได้มีโอกาสในการปฏิบัติอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นมาสัก2 อาทิตย์แล้วนะที่สภาวธรรมเป็นแบบนี้ จนมาถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบของการ จัดงานปฏิบัติธรรม แต่การจัดงานปฏิบัติธรรมเพื่อชำระความทุกข์คลายทุกข์เนี่ยนะครั้งที่1เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการจัดปฏิบัติเพื่อให้พวกเราที่อยู่ประจำ ก็ได้ปฏิบัติด้วย แม้แต่หลวงแม่เองก็จะได้บำเพ็ญบารมี จะได้ปฏิบัติด้วย ก็ค่อยๆเคลียร์กระแสเริ่มเคลียร์กระแสได้วันสองวันแล้วล่ะ แต่ว่ามีเช้านี้ล่ะที่รู้สึกว่า สภาวธรรมทุกอย่างเปิดให้หลวงแม่ได้ รู้ได้เข้าใจได้ เข้าใจรหัสของทุกๆอย่างว่าเราจะ ดำเนินต่อยังไง เช้านี้หลวงแม่ก็มา ทำพิธีโดยการ ตีฆ้องของมงนะที่ดังมงมงมง แล้วก็ ทำให้หลวงแม่รู้ว่าการตีฆ้องเนี่ย มันก็เหมือนเวลาที่ นักบวชทางจีนเนี่ยทางสาย มหายานเนี่ย เขาก็ตีไอ้นั่นน่ะเคาะป๊อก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 อ่ะ เวลาเขาบวชใช่ไหมเวลาเขาปฏิบัติธรรมสวดมนต์ใช่ไหม เขาก็จะเคาะไปด้วยแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยมันก็จะเป็นเสียงที่ไพเราะกึกก้องไปอย่างเงี้ยเนาะ แล้วหลวงแม่ก็นั่งฟังเสียงฆ้องที่ตัวเองตีนะมันก็ดังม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 ง แต่เรารู้สึกว่ามันเสียงมงมงนั่นน่ะมันรู้สึกเหมือนมันมีพลังมาก แล้วมันเหมือนพาเราไปสู่สภาวะบางอย่าง แล้วก็เสียงที่ดังมงมงมงเนี่ย มันเหมือนมันเปิดไปในโลกทิพย์อ่ะมันเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างในตัวของมันเองนะมันเหมือนเปิดเข้าไปในโลกทิพย์ในสภาวะบางอย่างที่ มันเหมือนสิ่งไม่ดีอ่ะ เหมือนกับกระจัดกระจายด้วยเสียงฆ้องอันเนี้ย แล้วหลวงแม่ก็ฟังฟังฟังไป แล้วก็เอากระดิ่งมา แบบเหมือนทำให้มันดังเก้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 งเหมือน อ๋อมันเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง มันเป็นเสียงที่ เหมือนกับ มีพลังงานเพราะว่า เหมือนกับว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือของเทพที่เขาใช้ในการปราบมารใช้ในการเหมือนเปิดสภาวะต่างๆอะไรเงี้ย อ๋อมันมีพลังงานเหล่านี้อยู่ในเสียงกระดิ่งเหล่านี้อยู่ในเสียงฆ้องเหล่านี้อะไรเงี้ย แล้วแม่ก็ดื้อๆๆๆไปตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยทำให้แม่รู้ว่า ตอนนี้แม่มายืนอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของการที่จะฉุดช่วยผู้คน แล้วก็ มันเหมือนกับว่า แม่ก็ได้ใน10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยหลวงแม่กับพระพุทธเจ้าน้อย หลวงพ่อแล้วก็ทุกๆคน เราก็ได้สร้างบารมีใหญ่ด้วยการสร้างธรรมกึ่งพุทธกาลให้ก่อเกิดขึ้นมา สร้างธรรมที่เป็น ธรรมใน ฝ่ายเถรวาท ธรรมในฝ่ายเถรวาทเนี่ยถือว่าเป็นธรรมที่ยังคง เหมือนเดิมกับ พระคัมภีร์หรือว่าเหมือนเดิมกับ ต้นตำรับอะเนาะของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีการแตก เหมือนกับเปลี่ยนแปลงอะคือยังยึดดั้งเดิมอยู่อะคัมภีร์ยังไงก็ยังคงยึดดั้งเดิมแบบนั้นมา ส่วนของพุทธมหายานเนี่ย ก็เป็นพุทธที่แตกออกไป แต่ถ้าเราเข้าใจเชิงลึกจริงๆเราจะเข้าใจว่า พุทธเถรวาทคือสายตรงที่จะเดินสู่พระนิพพาน ในภพชาตินั้นๆอันใกล้นั้น ส่วนพุทธมหายานเนี่ย เป็นพุทธที่เป็นสายโพธิสัตว์ ซึ่งจะบำเพ็ญบารมีเพื่อหล่อหลอมในยุคใดยุคหนึ่ง ของพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งจะมาตรัสรู้แล้วก็มาฉุดช่วยผู้คน เป็นการบำเพ็ญบารมีในสายโพธิสัตว์ สร้างพระโพธิสัตว์ให้เกิดขึ้นให้มาก แล้วก็ณวันหนึ่งที่จะมาฉุดช่วยผู้คนในรูปแบบของจอมอรหันต์ก็ดี ในรูปแบบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี สายโพธิสัตว์ก็จะมาในการฉุดช่วย ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพุทธมหายานหรือว่าพุทธเถรวาท ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เพราะในที่สุดก็คือหนึ่งเดียวกัน พุทธเถรวาทไม่อาจขาดพุทธมหายานได้ พุทธมหายานไม่อาจขาดพุทธเถรวาทได้ เพราะในที่สุดทั้งสองสายเนี่ยต้องมา ช่วยกัน เพื่อทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ย ก่อเกิดขึ้นในโลก จากพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์สู่อีกหนึ่งพระองค์ จากหนึ่งยุคสู่อีกหนึ่งยุค จะต้องค่อยๆก่อเกิดขึ้นแบบนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อทำให้พระพุทธศาสนาในโลกใบนี้ในวัฏฏะสงสารเนี่ยไม่สูญสลายไป นะคะเพียงแต่อาจจะ หายไป ในบางช่วงเวลา สำหรับโลกมนุษย์ที่ไม่ได้เผยแผ่ประกาศธรรม ช่วงว่างเว้นจากพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์สู่อีกหนึ่งพระองค์เนี่ย ก็ยังมีองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มาตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็ มาให้ผู้คนได้มีโอกาสได้ทำทานถวายผ้าไตรจีวรถวายข้าวถวายน้ำถวายที่อยู่ที่อาศัยต่างๆปัจจัยสี่ต่างๆให้แก่ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าเพื่อได้บำเพ็ญบารมีทานเพื่อ ได้สั่งสมบารมีไว้ในพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่หายไปจากโลกเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าจะมาสอน ในช่วงเวลาหนึ่ง 5,000 3,000 5,000 ถึง 8,000 ปี เพื่อที่จะให้พระพุทธศาสนาเนี่ย ได้เปิดโอกาสเปิดประตูนิพพานให้ผู้คนโดยทั่วไปที่เป็นสาวกทั้งหลายเนี่ยได้เข้าสู่พระนิพพาน ส่วนหลังจากที่พระพุทธเจ้าหนึ่งแต่ละพระองค์หรือพระองค์นั้นๆได้เผยแผ่ประกาศธรรมไปแล้วเนี่ย พระนิพพานเนี่ยจะเปิดสำหรับดวงจิตที่บำเพ็ญเต็มเพื่อมาตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกโดยทั่วไปจะไม่สามารถเข้าพระนิพพานได้ แต่ยังคงมาสั่งสมบารมีด้วยทานบารมีหรือพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ยังคงมาเกิดในโลกเพื่อมาฉุดช่วยผู้คนมาสร้างตำนานต่างๆในการเป็น ผู้ที่มีคุณงามความดีเป็นต้นแบบของทุกคน เพื่อที่จะฉุดช่วยมนุษย์ดวงจิตทั้งหลายในยุคนั้นๆด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ย พุทธฝ่ายเถรวาทหรือฝ่ายมหายาน ก็เป็นหนึ่งเดียวกันไม่อาจแบ่งแยกจากกันไปได้เปรียบเสมือนถ้าขาดพ่อก็ไม่มี ลูกเราก่อเกิดไม่ได้ขาดลูกขาดแม่เราก็ก่อเกิดไม่ได้ มันต้องมีทั้งสองฝั่งสองฝ่ายมาเป็นหนึ่งเดียวกัน ถึงจะทำให้ก่อเกิดขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อครั้งพระพุทธองค์ท่านทรงมาตรัสรู้ท่านก็สอนสั่งในเรื่องของ การดำเนินเพื่อที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยตรง ก็จะเป็นคัมภีร์ที่ ได้จารึกมาจากต้นฉบับจาก เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาล แล้วก็ไม่ได้มีการแตกกิ่งออกไป ไม่ได้มีการเติมแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่จะแก้ไขหรือยังไงอย่างนี้นะคะ พุทธมหายานเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ต้อง เติมเข้าไปในเรื่องของการบำเพ็ญปฏิบัติในสายของ พระโพธิสัตว์นะคะ แต่ทุกอย่างก็อยู่ในคุณงามความดีแล้วก็ ยังคงเป็นหนึ่งเดียวกันในความดี ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายกิเลสตัณหาสร้างเรื่องราวมากมายเงื่อนไขมากมายเข้ามา ทดสอบเข้ามาครอบงำเข้ามาทำให้ผู้คนและดวงจิตทั้งหลายเนี่ยจมอยู่ ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้น ฉะนั้นการที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารก็ต้องมีกลยุทธ์มากมายมีวิธีมากมาย มีความละเอียดอ่อนมากมายในหลายเส้นทางที่จะมาฉุดช่วยมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงจะสามารถที่จะชนะหมู่มารทั้งหลายได้แล้วก็ จะสามารถที่จะ ฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้หลุดพ้นได้นะคะ ฉะนั้นในวันนี้ พระพุทธองค์ท่านให้พระพุทธเจ้าน้อยก่อเกิดขึ้นในโลก เพื่อมาเผยแผ่ประกาศธรรมในยุคกึ่งพุทธกาลมาฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายในกึ่งศาสนา มารวบรวมชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียว ให้มาอยู่ที่พุทธนิกายนะคะ ให้แยกสักแต่ว่าแยกนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียว ให้รู้ว่า ธรรมดาก็มีเส้นทางนี้เช่นนี้อย่างนี้ ธรรมดาย่อมมีเส้นทางนั้นเช่นนั้นอย่างนั้น ไม่ได้ให้แตกแยกให้เห็นความเป็นธรรมชาติของเส้นทางแต่ละเส้นทางในโลกเท่านั้น แล้วก็ให้รวมมาเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างนี้นะคะ ในที่สุดแล้วสูงสุดก็คือไปสู่พระนิพพาน แต่การฉุดช่วยกอบกู้มวลมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้รายละเอียดเยอะต้องกว้างขวางมากจริงๆนะคะ ท่านก็เปิดสภาวธรรมให้หลวงแม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ทำให้หลวงแม่ได้เห็นว่า บุญกุศลบารมีที่ได้สร้างได้สั่งสมมาสร้างสายธรรมขึ้นมาน้อมธรรมจน ข้อธรรมต่างๆในพุทธฝ่ายเถรวาทเนี่ยได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำจนทุกอย่างเนี่ย อุดมสมบูรณ์ที่สุด พร้อมทั้งหลักสูตรด้วย สำเร็จแล้ววันนี้หลวงแม่ก็เลยมาเริ่มต้นในจุดที่ต่ำที่สุด ต่ำที่สุดหมายความว่า ในจุดที่ดวงจิตทั้งหลายไม่รู้จักแม้แต่พระพุทธศาสนาคืออะไร ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าแต่เขามีศรัทธาที่จะเข้ามาศึกษาปฏิบัติเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็มาเจอสภาวะของทั้งโลกทิพย์ ที่มีทั้งผีที่เขานับถือกันมาเคารพศรัทธากันมา คอยขัดขวางเจ้าลัทธิในสภาวะทิพย์ต่างๆหรือทั้งโลกมนุษย์เนี่ย เขาก็ยังคงมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้อยู่มาก เราจะต้องมาดำเนินในจุดตรงนี้แล้วก็ต้องมาทำ พิธีหลายอย่างดำเนินในเส้นทางที่จะต้องไปตัดรากถอนโคนแล้วก็ยกดวงจิตทั้งหลายขึ้นมาอย่างตื่นรู้อย่างเข้าใจแล้วก็ ดำเนินไปสู่ทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง ฉะนั้นหลวงแม่ก็เลยต้องใช้พลังที่เยอะมากๆแล้วก็รหัสงานก็เลยมาลงตรงนี้ก่อน นะ พระองค์ท่าน ก็ให้พวกเรามากอบกู้ทุกคนทุกดวงจิตที่พอจะกอบกู้ได้ ช้อนลงมา ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็จะยกขึ้นไปเพื่อให้สูงที่สุด ให้ดวงจิตทั้งหลายได้ พ้นจากความทุกข์นะ หลวงแม่ก็เลยมาทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจุดตรงนี้ แล้วก็โชคดีมากที่ ที่มีชาวม้ง หลายคนมากที่เขาเข้าใจในเส้นทางที่หลวงแม่ทำและเขาก็รอคอยว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีผู้นำที่มานำพาและฉุดช่วย วันนี้ทุกคนได้มาเจอกับหลวงแม่ก็ต่างดีใจแล้วก็ เขาสามารถทุ่มเทเงินทองที่หามาด้วยความทุกข์ยากลำบากของแต่ละคนเนี่ย มาเยอะมากในการมาช่วยค้ำหนุนซึ่งเกินกว่าที่หลวงแม่คาดเอาไว้นะคะเกินกว่านะคะ ก็สามารถรวมกันแล้วทำบุญได้ครั้งละเป็นล้านล้านเนี่ยถือว่า คือครั้งละเป็นล้านเนาะ ล้านกว่าล้านหนึ่ง2 ล้านเงี้ย สามารถทำบุญได้ขนาดนี้เนี่ยเกินคาดมากๆนะคะ แล้วอานิสงส์เหล่านี้ก็จะกลับไปช่วยพวกเขาให้ ดวงจิตของพวกเขาเองก็ดีเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเองก็ดี จะสามารถหลุดพ้นเข้ามาสู่ จุดตรงนี้ได้นะคะ เข้ามาสู่ธรรมคำสอนพ้นทุกข์เมื่อเป็นมนุษย์ พ้นทุกข์เมื่อจิตดับกายดับจิตเข้าสู่นิพพานได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยที่ได้รับความร่วมมือจาก ญาติโยมทุกฝั่งทุกฝ่ายทุกประเทศ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีแม้ว่าหลวงแม่จะ สร้างองค์พระ จะสร้าง อะไรก็ตามทุกสิ่งที่หลวงแม่จะสร้างหรือจะทำเนี่ย ทุกคนยินดีแล้วก็ มีส่วนร่วมในการเข้ามา ทำหน้าที่ตรงนี้ทั้งหมดเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี วันนี้หลวงแม่ก็สื่อสภาวธรรมก็เลยบอกให้หลวงแม่รู้ว่า เราจะทำพุทธพิธีเหล่านี้ไปเรื่อยๆเพราะทีแรกหลวงแม่ก็คิดว่า ทำไมเนาะเราก็ทำธรรมะไปถึงจุดที่สูงสุดแล้ว แต่วันนี้เรากลับมายืนอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันต่ำที่สุด แล้วถูกคลุมไปด้วยพลังของ คลื่นเคราะห์กรรมวิบากกรรมต่างๆมากมาย ถูก เหมือนกับเราต้องกลับมาตีฆ้องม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 า เหมือนเขย่ากระดิ่งมาสอนมาทำในสิ่งที่ แม้อย่าว่าแต่คนอื่นมองแล้วรู้สึกขัดเลยเรายังรู้สึกขัดกับตัวเองเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำอะไรอยู่ฉันทำอะไรอยู่ แต่ก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องยืนอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย ตัวเองก็งงเหมือนกันนะบางทีก็คิดว่าเอ๊ะทำไมต้อง ทำอะไรขนาดนี้ แต่ว่าพอมาในวันนี้หลวงแม่ก็เข้าใจแล้วว่า อ๋อที่แท้ก็คืออย่างนี้นี่เองเราก็จะต้องค่อยๆฝึกไปแบบนี้แล้วค่อยๆเปิดทีละอย่างเสียงกระดิ่งก็เหมือนกับเสียงของฝ่ายมหายานที่เขาตี ไอ้ป๊อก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 น่ะที่เขาสวดมนต์ทิเบตกันน่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นะคะหลวงแม่ก็เริ่ม ก็คือเข้าใจนะก็เลยมา อธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าทำไมหลวงแม่ถึงไปอยู่ที่นู่นหลวงแม่ถึงไป จัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นเอ๊ะคืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่สงสัยนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้ทำองค์พระพุทธเจ้าเปิดโลกเนาะช่วงก่อนก็มีพายุเข้าแล้วก็มีองค์พระ ล้มแตกถึง12องค์นะคะ ล้มแตก12องค์ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าให้ เหมือนกับ ที่ทุบทิ้งเนี่ยเพราะว่าทุบไปเนี่ยเราจะได้ไม่ยึดติดแม้แต่พระพุทธรูป จะได้ไม่ยึดดีถือดีนะคะไม่ยึดติดแม้แต่พระพุทธรูป จะได้ข้ามความยึดพระพุทธรูปไป แล้วก็ในรหัสของโลกทิพย์ก็คือถึงสภาวะที่เราบำเพ็ญหรือว่าน้อมทำสูงสุดแล้ว ท่านก็เลยทุบพระพุทธรูปให้แตกสลาย เพื่อที่จะสลายความเป็นตัวเป็นตนสลายจิตเข้าสู่อากาศธาตุ แล้วแม่ก็บอกว่าทิ้งไปเถอะพระพุทธรูปเนี่ย เดี๋ยวค่อยบูชามาใหม่แล้วกันชาญบอกว่าไม่ได้ไม่ต้องหรอกแม่ซ่อมได้ ในที่สุดก็เลยตัดสินใจว่าซ่อม ตอนนี้ชาญก็ซ่อมกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมทุกอย่างสวยกว่าเดิมอีกด้วยสีใหม่กว่านะคะ แล้วก็ชาญซ่อมเสร็จแล้วก็กลับมาประดิษฐานแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยพระพุทธองค์ท่านก็เลยบอกว่าองค์พระได้รวมกลับมาแล้วจากแตกเป็นอากาศธาตุ แตกผลึกไปก็รวมกลับมาเป็นองค์พระแล้ว ตอนนี้รอบนี้จะเป็นรอบที่เราจะสมโภชองค์พระใหม่นะคะ ก็คือจะทำพิธีสมโภชองค์พระพุทธเจ้าเปิดโลกใหม่ แล้วก็จะสมโภชองค์พระที่อยู่ บนฐานพระข้างบนนะคะฐานพระใหญ่ หลวงแม่ก็เอามาบูรณะใหม่ทำสีใหม่เนาะทำสีทองแล้วก็ทำที่ประดิษฐานใหม่ยังไม่ได้สมโภชเลย รอบนี้ก็จะสมโภชองค์พระข้างบนแล้วก็องค์พระเปิดโลกในคืนวันที่6เนาะ ก็คือวันที่6ตอนกลางคืนทั้งช่วงบ่ายๆเย็นๆน่ะจริงๆเราก็ค่อยๆไปทำพิธีไปนั่นแหละแต่ว่าเราจะไปทำพิธีใหญ่ในคืนวันที่6นะคะ ทีนี้เนี่ย หลวงแม่ก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟังว่าอ๋อที่จริงอ่ะเรื่องราวเป็นแบบนี้นะอย่างเนี้ย แล้วก็พอเราสมโภชองค์พระเสร็จ เราก็ ในส่วนของ การทำงานเนี่ยท่านบอกแล้วว่า ทางมหาวิทยาลัยธรรมิกราชเนี่ย รหัสงานที่นู่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องพักไว้ก่อน พักไว้ก่อน อย่างเช่นการทำสร้างธรรมจักร ก็ดูวางแผนเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ถึงรหัสที่จะทำ แต่ก็วางแผนเอาไว้ว่าน่าจะประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยดูไว้ก่อน แล้วก็การก่อสร้างหรือว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชอาจจะช่วงนี้ยังไม่มีรหัสงานลงก่อนอาจจะเป็นนู่นแหละหลังเดือน กุมภาพันธ์นู่นแหละแต่ท่านก็ จะให้พวกเรา เดินรหัสงานให้ได้แล้วก็สามารถดำเนิน ในการปฏิบัติ ต่อไปให้ได้อย่างที่นู่นก็ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆเผยแผ่ธรรมแสดงธรรมกันไปเรื่อยๆก็ยังไม่มีอะไรมาก แต่รหัสงานจะมาลงที่นี่เยอะนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะต้องเป็น เหมือนกับการถอดรหัสที่จะต้องดันจากข้างล่างเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็ขึ้นงานมาหลายอย่างเหมือนกัน หลวงแม่ก็ ไปกรุงเทพรอบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเห็นองค์พระแม่สององค์เนี่ย ชอบมากเลยรถก็จะไม่พอใส่อยู่แล้วนะแต่ก็ขนขึ้นรถ แล้วก็อัดกันมา แล้วก็ องค์พระสังฆจายเนาะสององค์ หลวงแม่ก็ว่าทำไมต้องขนมาทั้งที่รถเต็มแล้วแต่ก็เอาขนขึ้นมา เมื่อเช้ามานั่งอยู่เขาก็เลยเปิดสภาวะว่าเริ่มเปิดประตูไปสู่ทิเบต ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมือนกับมีการปฏิบัติในรูปแบบของมหายานนะพุทธมหายานที่ค่อนข้างหนักแน่นนะ แล้วก็เริ่มเปิดประตูไปสู่จีนไปสู่ทิเบตทางโน้นเนาะ พระแม่กวนอิมท่านก็ เริ่มมาเพราะว่าแม่รู้แล้วว่าจะได้สร้างเจ้าแม่กวนอิม36พระองค์ จะได้สร้างเจ้าแม่กวนอิมขึ้นมา36พระองค์ แต่แม่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะสร้างแบบไหนจะเอาปางไหนและจะสร้างยังไงเงี้ย แต่รู้ละพระแม่ท่านมาละ ท่านบอกว่าถ้าหลวงแม่จะไป สามารถที่จะไป เปิดทางในสายพุทธมหายานได้หลวงแม่ต้องสร้างพระแม่กวนอิมครบ36พระองค์ อย่างเนี้ย แล้วพอดีก็เลยมีโยม แม่เนี่ยแม่โยมเนี่ยเขาก็เลย มาถวายปัจจัยไว้ให้สร้างพระแม่กวนอิมด้วยองค์หนึ่งองค์ใหญ่เนาะองค์ใหญ่สูง2.20 เมตรอะเนาะ หนึ่งองค์ แล้วก็ มีสององค์เล็กนี้เขาก็จองไว้แหละแต่เขาก็ยังไม่ได้โอนเงินมา แล้วก็หลวงแม่อาจจะสร้างให้ครบ 36 พระองค์นะแต่ว่าเดี๋ยวดูหลังจากนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ต้องสมโภชองค์พระให้เสร็จก่อน แล้วก็ ค่อยว่ากัน รอบนี้ก็เป็นรอบของการจัดปฏิบัติธรรมเพื่อบำเพ็ญบารมี หลวงแม่จะทำพุทธพิธีหลายอย่างเพื่อที่จะเปิดทางบารมีดันขึ้นไป แล้วก็ไปสู่การเปิดเส้นทางถอดรหัสธรรมในฝ่ายพุทธมหายาน พระองค์ท่านบอกว่าเมื่อไหร่ที่ทะลุไปพุทธมหายานตีกลับมาแล้วเนี่ยถึงจะหมุนธรรมจักรได้ องค์ธรรมจักรถึงจะขึ้นได้ ถ้าไม่อย่างนั้นองค์ธรรมจักรก็จะยังขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเราทำทุกอย่างตามรหัส ของงานในโลกทิพย์มันต้องเชื่อมต่อกันหมด อย่างเนี้ยฉะนั้นต้องรอให้หลวงแม่มุดดินเข้าไปแล้วก็โผล่หัวกลับออกมาก่อน ถึงจะทำได้อย่างนี้นะ ก็เลยดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้หรอ หลวงแม่ต้องทำพิธีแบบนี้แบบนี้แล้วต้องไปแบบนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยหลวงแม่ต้องใช้พลังเยอะมากในการที่จะดันขึ้นมา พ่อแม่ท่านบอกว่า พลังที่จะทำให้ชนะได้ก็คือ จะต้องมีความเมตตา มาก และในความเมตตานั้นจะต้องมีระเบียบมีวินัยที่ดีด้วย ถึง จะสามารถ ดำเนินไปได้ชนะไปได้เนาะ มันก็หนักเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแม่จะทำได้แค่ไหนแต่ว่าก็จะตั้งใจทำอย่างสุดชีวิตสุดหัวใจ ในทุกๆลมหายใจเข้าออกอะว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ค่อยๆทำไป บางครั้งก็ลำบากใจเหมือนกันว่า แล้วพวกเราจะเอาเงินมาจากไหนมาทำงานใหญ่โตกันขนาดนี้ แต่ว่าโลกทิพย์เขาคงจัดสรรของเขาเองในแต่ละรอบก็มีผู้มาค้ำหนุนให้ดำเนินไปได้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลวงแม่ก็มาเล่าสภาวธรรมให้พวกเราได้ฟัง ถ้าเกิดญาติธรรมท่านใดมีความปรารถนาที่จะร่วมบุญมาสำหรับการสมโภช องค์พระ เปิดโลกสมโภชองค์พระที่ หนุนดวงจิตที่ได้ทำสีใหม่ประดิษฐานไว้บนฐานพักชั้นบน ก็แล้วก็ร่วมบุญปฏิบัติธรรมคลายทุกข์ก็สามารถร่วมบุญมาได้นะคะ จะได้เป็นในส่วนของการ เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆที่เราจะนำมาใช้ในการทำพุทธพิธีในช่วงนี้แล้วก็ พุทธพิธีก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะ วันนี้หลวงแม่ก็มาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน มีความสุขนะคะสาธุค่ะ